กันเกาครับ
อะไรครับ
เป็นรูปอะไรฮะเนี่ย
สไปเดอร์แมนครับ
สไปเดอร์แมนเนาะ จะต่อให้เสร็จเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค เอา
เพราะว่าก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้วเหรอ โอเค นี่ฮะเขาบอกว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแต่ว่า ยังเหลือเยอะแยะเลยนะฮะ ก็ เพิ่งได้แค่นั้นนะฮะ แต่เขาบอกว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
โอ้โหเหลือแค่ขากับหัวเนี่ยครับ
เหรอ โอเคอ๋อ เพิ่งซื้อให้เมื่อกี้ไปเดินเซ็นทรัลมาแล้วก็ ซื้อให้เป็นของขวัญ วันพ่อนะครับ ก็ ความจริงอยากแกะต่อตั้งแต่อยู่บนเซ็นทรัลนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ให้แกะนะครับเนื่องจากว่าเกรงว่ามันจะหายนะครับ ก็นั่งรถมาก็ ยังบ่นอยากจะต่ออยู่นะฮะก็เลย เกิดการท้าทายกันขึ้นตามภาษาลูกผู้ชายนะครับ ว่าถ้าอยากต่อมากเนี่ยพ่อจะจอดรถให้ต่อตรงป้ายรถเมล์จะต่อไหม ก็บอกว่าต่อฮะก็ผมก็เลยจอดให้จริงๆฮะ เนี่ยป้ายรถเมล์หน้า โรงเรียนนารีนุกูลนะฮะอุบลราชธานีนะฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับเดี๋ยวมันจะไม่สุภาพนะฮะ นี่ฮะป้ายรถเมล์จริงๆนะฮะเนี่ยนะ เขาบอกจะต่อให้เสร็จก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะฮะ อีก30 นาทีเสร็จไหมนี่
น่าจะเสร็จนะครับ
หรือให้พ่อไปซื้อนมให้ก่อน
เพราะว่านี่
โอเคโอเคใกล้แล้วใกล้แล้ว
ให้พ่อไปซื้อนมให้ก่อนนะสิครับ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ถ้าพ่อกลับมาน่าจะเสร็จแล้วแหละ
เหรอ โอเคเอา เสร็จหรือยังนี่
เสร็จแล้วครับ
โอ้โหใช้เวลากี่ชั่วโมงเนี่ย
ก็นานอยู่นะครับ
<laughs>
นานกว่าไอรอนแมนอีก
เกือบ3 ชั่วโมงเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะเรา
มันนานกว่าไอรอนแมนอีกเพราะว่า
ก็น่าจะประมาณ3 ชั่วโมงเพราะว่าอยู่ ออกจากเซ็นทรัลมานะ ก็ไม่ถึงแล้วประมาณ2 ชั่วโมงนี่แหละเพราะว่า ก็ต่อที่นานารีประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ มาต่อที่นี่อีกชั่วโมงนะลูกเนาะเรามาถึงเกือบ5 โมงฮะ โอเคเย่หน่อย
เย้
เด็กป.2 นะครับ กล่องอยู่ในรูปกล่องเนี้ย กล่องเมื่อกี้
กล่อง เอาไปไว้เหมือนกันครับเอาไปโชว์
เหรอ เขาจะมีเลสสำหรับเด็กเล่นนะฮะ ก็บางอันเขาจะชอบกันของเด็กแต่เราไม่ให้ต่อเพราะว่า มันไม่ได้เสริมสร้างพัฒนาการนะครับแต่ตัวนี้นี่ สำหรับเด็ก9 ปีขึ้นไปก็เลยให้ต่อนะฮะ เพราะกันเก่าก็8 ปีแล้วฮะ
บางครั้งอยากได้อัน14 ปีด้วยซ้ำครับ
สำเร็จสำเร็จครับสำเร็จ เย่เย่เย่
เย้ เย้ เย้